ที่มึงทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องกูจะบอกไว้ให้ มึงไม่ต้องไปดูอะไรไปเตือนมันทำไม เตือนมันหน่อยเตือนมันหน่อย มึงไม่ต้องไปดูอะไร มึงดูมีแต่คนเกลียดมึงแค่นี้พอแล้ว เออมึงต้องคนเกลียดเราเราต้องนึกสิ ใช่ไหม เอ๊ะทำไมเขาถึงเกลียดเราวะ ไอ้เหี้ยเสือกไปพูดอีกว่ามายุ่งเรื่องนี้ทำให้คนอื่นพูด มึงไปยุ่งเรื่องครอบครัวเขาทั้งๆที่ครอบครัวมึงไม่ได้มีดีเลย อ่านี่มึงออกมาว่าลูกเขาอีกแล้ว มึงออกมาพูดเรื่องลูกเขามึงกูเตือนมึงนะมึงอย่าไปเล่นลูกเขานะ เออกล่องดวงใจเขานะเว้ย แล้วมึงมีความผิดอยู่นะ มึงมีความผิดอยู่นะกูจะบอกให้ มึงเขาแจ้งความมึงอ่ะมึงก็ซวยอ่ะกูจะบอกให้เขาไม่เขาสงสารมึงหรอก นะมึงอย่ามาทำเป็นเก่งนะมึงอย่าไปเชื่อนะ ไม่ต้องไปสอนมันค่ะ <laughs> อันนี้ด่ามันเงียบๆ เป็นไงล่ะเป็นอย่างที่กูพูดไหมล่ะ นะกูพูดไว้ตั้งแต่แรกเป็นไงล่ะ บอกแล้วมึงวิบัติแน่ แล้วมึงก็ไม่เหลือใครกูไปดูมึงนะ คนดูมึงแม่งเหลือเท่าไหร่น่ะ <laughs> จุกแล้วจุกอีกนะ นะ จุกอีกแล้วขมก็โดนป้าก็งงใครคือขมใครคือจุก ป้า แก้วหน้าม้าไง แก้วหน้าม้าก็หมอปลอมอ่ะเออ นะ อึ้งเลยดิ โดนไปสองวันเลยเนี่ย นะโดนสองวันเลยเนี่ย อึ้งเลย นะ ใช่แมงโนเลีย คนมันไม่มองตัวเอง นี่แหละครับ คนพวกนี้มันมันไม่รู้สึกหรอก คนเรานะเอาผมผมยกตัวอย่างใครนั่นคือตัวอย่างที่ดีที่สุดนะผมไม่ได้มาชื่นชมที่หลังนะ นะ นาที นาที พวกมันโดนน้อยกว่านาทีเยอะ นาทีโดนลุงเลยนะครับ โดนลุงเลยนะครับ เออแต่ว่าดีอย่างไม่มีใครซ้ำ ผมก็ไม่ซ้ำ แต่อีสองตัวนี่ซ้ำ ผมไม่ซ้ำเพราะอะไรครับเพราะนาทีไม่ได้สวน นาทีโดนอย่างเดียวแต่ไม่สวน นาทียอมรับสภาพ แล้วก็พูดเสมอว่ารักลุงก็ยัง อุดมการณ์เหมือนเดิม นี่ เขาโดนหนักกว่ามึง แต่มึงไปซ้ำเขากันพวกมึงไปซ้ำเขากัน นะ พวกมึงไปซ้ำเขากัน ใช่ไหม เอฟ ซี เอานะ ผมผมเนี่ยยอมรับเลยนะ นาทีเนี่ยผมยอมรับเลยนะครับ โอ้โดน โดนไม่ใช่น้อยนะ คือแบบ ลุงช่างพูดถึงอ่ะแบบพูดพูดถึงแบบไม่ดีอ่ะเออเอาตรงเราพวกเราทุกคนก็ฟังอยู่ใช่ไหม เออฝั่งนู้นแม่งมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวนาทีใหญ่เลยนะ นะ เหงือกทำไมไม่ออกเป็น YouTube เบอร์หกสาม <laughs> ใช่คุณอำนวย นะ นาทีโดนอย่างน่าสงสาร นะ ใช่ครับแมกโนเลีย จุดยืนเขาชัดเจนอะ เอฟ ซี ก็ยังรักเขาอยู่ ใช่ไหม อีนี่โอ้โหโดนคือไม่โดนหรอกคือแบบ ออกมาว่า ว่าป้าสวนผักเห็นนะ ออกมาว่าป้าแตน ออกมาว่าลุง นี่ตอนนี้ก็ว่าลุง นะคุณอย่างงุ้นคุณอย่างนี้คุณอะไรมึงคุณอะไรของมึงใครคือคุณ ใช่ไหม คนแม่ง เห็นแม่งนั่งบ่นอยู่ <laughs> จะจะว่าจะพิมพ์มันละมึงบ่นอะไรของมึง เห็นเห็นจอมันดำๆไง ผมเห็นมี เอฟ ซี ชื่ออะไรวะ ชื่อมะลิอ่าชื่อมะลิเข้าไปพิมพ์ว่ามันอยู่แล้วก็อยู่สองสามคนอ่ะนะ เฮ้ยคุณลังสีแม่งตามมันไปได้เฉยเลย คุณลังสีอ่ะลังลังสีขำสกุลหรือลังสีอะไรอ่ะ ตามมันไปเฉยเลยอืม นะ มันพูดเหมือนลุงเป็นผัวมัน <laughs> คุณไลน์อะไรมาเนี่ย คุณก็มาระบายกับฉันนะ เออ ผมเข้าไปดูมันอยู่ วันหลังใครเข้าไปดูมันอะ พิมพ์หน่อยผมอยากผมคันมือว่าจะพิมพ์ละ วันหลังมันจอดำอะพิมพ์หน่อยบอก ลืมวันนี้ไม่ได้ใส่วิกเหรอ <laughs> วันไหนไม่ได้ใส่วิกนี่นะจอจะดำ <laughs> สวัสดีคุณกำไรครับนะ เออ เออ วันไหนมันไม่ได้ใส่วิกจอมันจะดำนะ เออสวัสดีครับอิดวีโวสวัสดีครับนะ ไอสัตว์ เอ้ย เอาจริงๆใครเขาไปดูมันพิมพ์หน่อยนะเออ ลุงรักคุณนทีจ้านะ ไม่หรอกอย่างน้อยเขาก็ไม่ จุดยืนเขาชัดเจนอ่ะอืมนะจุดยืนเขาชัดเจน นะ ใครใส่วิกอีจุกไงไม่ใช่อีขม นะ คุณนาทีโดนลุงก็จริงเพราะนาทีดื้อนะครับ สวัสดีครับคุณโซดาน้ำขอลงแล้วก่อนนะคะวันนี้มีเคสประโยคอภิมหาอมตะจุกนิรันดร์กาล <laughs> สวัสดีคุณดาวดาน้ำครับ ขอลง วันนี้มีมีเคสประโยคอภิมหาอมตะจุกนิรันดร์กาล จุกซะยิ่งกว่าจุกอีกนะเออ จุกซะยิ่งกว่าจุกอีก มัน นะมันนึกไม่ถึงไง นะ ต้องกลับมาฟังบ่อยๆถูกต้อง ป้าป้าต้องฟังบ่อยๆสิป้าถ้าป้าไม่ฟังบ่อยๆป้าจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ เออ คุณบุตรีอยากพิมพ์ตายแต่มันจะบอก <laughs> เออ นะ มีมีคุณมะลิคุณมะลิไปพิมพ์ด่ามันอยู่ไปพิมพ์เถียงกับมันอยู่นะ เออคุณมะลิผมไปดูมันหน่อยนึงเหมือนกัน โอ้มันว่าว่าลุงใหญ่เลยอะนะว่าคุณอย่างงู้นคุณอย่างนี้ มันพูดอย่างกับลุงเป็นผัวมันนี้อ่ะ กูบอกแล้ว เขาเขาเขารักเมียเขามึงเป็นคนอื่นนะมึงเป็นคนอื่น มึงไปเสอะไปยุ่งกับครอบครัวเขา โถ่เอ้ย นะ จุกจุกแล้วจุกอีกอ่ะ <laughs> นี่นะ มันคงคิดไม่ถึงนะ ว่าว่ามันจะมาถึงจุดนี้นะ เชื่อไหมมันทั้งคู่อ่ะ มันทั้งทั้งอีจุกทั้งอีขมเนี่ย มันคิดไม่ถึงว่า มันจะมาถึงจุดนี้ได้นะ โอ้ปล่อยแกไปเถอะยายหลานน้อย นะ ผมเห็น ผมเห็นในไลฟ์ผมก็รู้แล้วมันเป็นวิกผมคนหาอะไรตรงดิวขนาดนั้น <laughs> มันตรงเหมือนแบบ สักๆอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่มีน้ำหนักไม่มีพลิ้วมันต้องเบาและพลิ้วมั่งผมจริงอ่ะเข้าใจป่ะ